สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มาส่งสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวจะพาไปชมรถไปรษณีย์นะครับ คันใหญ่มากครับผม นี่นะครับรถไปรษณีย์ ตัวนี้ก็ส่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับสามแถว จานคู่ใบขี้เมานะครับ ตัวนี้ส่งลูกค้า จังหวัดเชียงรายนะครับ จังหวัดเชียงราย ลูกค้าจะเอาไปหยอดข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ก็ ขนาดหน้ากว้างหนึ่งเมตรสี่สิบนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตรสี่สิบระหว่างขาจะห่างประมาณหกสิบห้าเซนนะครับหกสิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ จานลูกปืนใบขี้เมาขนาดสิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้ สามารถใส่รถไถนั่งขับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ หรือว่าสิบสี่แรงก็ได้นะครับยี่สิบเอ็ดแรงจนถึงประมาณสัก ห้าสิบแรงก็ได้นะครับ รุ่นนี้ เพราะว่ามันใหญ่อยู่นะครับ ดูในรูปอาจจะไม่ใหญ่นะครับ ดูในวิดีโออาจจะไม่ใหญ่ แต่ว่าถ้า ตัวจริงมันตัวเครื่องตัวจริงนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ข้าวโพดนี่จะลงเป็นหลุมนะครับ ห่างประมาณหนึ่งถึงสองเอ้ยลงหนึ่งถึงสองเมตรต่อหลุมนะครับ จะห่างประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมสลักมาให้ด้วยนะครับ แถมสลักนี่ครับ สลักสามตัวนะครับ ให้ด้วย แล้วก็แถมจานหยอดเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับ จานหยอดเพิ่มนี่จะลงเป็นแบบโรยนะครับ จะลงหนึ่งถึงสองเมตรเหมือนกันนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็เป็นขา ขากบนะครับ กบดินให้ไปกบข้าวโพดนะครับนี่ข้าวโพดลงตรงนี้ครับ ช่องนี้ ปุ๋ยก็ลงช่องนี้ครับเนี่ยปุ๋ย เอ่อช่องนี้ครับ นี่ครับ เป็นหนึ่งกงจักรนะครับ ด้านหลัง วันนี้ก็ส่งลูกค้าสองเครื่องนะครับ นะครับ อีกเครื่องหนึ่งเครื่องข้างด้านในนี้ส่งลูกค้า จังหวัดชลบุรีนะครับ สองแถว ตัวนี้ส่งลูกค้า จังหวัดเชียงรายนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธร ก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ